หกราศีเรามาฟังกัน ก่อนในช่วงนี้ดาวพระศุกร์จะย้าย หกราศีโชคจะหนุนบุญจะช่วยเตรียมรับทรัพย์ การเงินจะมีโอกาสได้จับเงินแสนกันเป็นอย่างสูง ในช่วงนี้เพราะว่าดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ และจะอยู่ในราศีสิงห์นั้นไปจนถึงวันที่สอง พฤศจิกายน รวมเป็นเวลา สามสิบ วัน การที่ดาวพระศุกร์ย้ายนั้นจะส่งผล ให้มีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี เป็นอย่างมาก ความหมายของดาวพระศุกร์ จะมีประโยชน์ที่ดี ดาวพระศุกร์นั้นจะมีความหวัง จะมีความคิดที่ดีและ มีการ พัฒนาวิถีชีวิตให้ดีร่วมขึ้นไปอีก รวมถึงในด้านการเงินก็จะดี การงานก็จะดี ผลที่เสีย ก็มีบ้างก็คือการหลงไหล ความมัวเมา หรือว่าเพ้อเจ้อ เกิดความไม่จริงใจหรือคุยโม้โอ้อวด หรือเจ้าชู้ หลงไหลในอบายมุข การที่ดาวพระศุกร์ย้ายนี้ ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน หรือถือว่าเป็นการเริ่มต้นของเดือนใหม่ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะมีการกระทบกับหกราศี ตลอดไป ของเดือนตุลาคม ท่านที่อยู่ในหกราศีนี้จะมีการโดดเด่นมากที่สุด หกราศีนี้จะมีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินได้ ในช่วงต่อไปนี้ เราจะมาดูหรือจะมาฟังกันว่าหกราศีนี้จะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นกัน ในราศีที่หกก่อน ราศีที่หกนั้นก็คือราศีมีน เมื่อดาวพระศุกร์ย้ายจะทำให้ชาวราศีมีนนั้น ได้รับอิทธิพลในด้านการเงิน ชาวราศีมีนนั้นจะหาเงินง่ายหรือหาเงินคล่องขึ้นมากกว่าเดิม กว่าเดิมที่ผ่านมารายได้ก็จะดีขึ้น ถึงจะมีไม่มากนักเท่าไร ก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาตลอดเวลา แต่เราก็ต้องระมัดระวัง ชาวราศีมีนจะมีรายจ่ายอยู่มาก เกี่ยวกับครอบครัวหรือ คนที่อยู่ใกล้เคียงพอหลังเดือนตุลาคมไปแล้วก็จะลงตัวกันได้ดี เรามาฟังลัคนาราศีที่ห้าคือราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนในช่วงที่ดาวพระศุกร์ย้ายนั้นจะส่งผลที่ ดีก็คือ ในด้านการเงินคุณอาจจะมีเงินไหลเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าท่านจะค้าขายหรือจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ได้จับเงินได้จับทองอย่างง่ายดาย จะมีใช้จ่ายอยู่ไม่ขาดมือ เรามาฟังในด้านที่ไม่ดีกันบ้าง ของชาวราศีเมถุนก็ขอให้ คอยระมัดระวังในด้านสุขภาพอาจจะมีโรคเก่าๆกำเริบเกิดขึ้นมาก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องโรคกระดูกอาจจะปวดเข่าปวดขา ก็ขอให้ท่านคอยระมัดระวัง อาจจะเป็นเกี่ยวกับผู้สูงอายุก็ขอให้คอยระวังกันให้มากหน่อย เรามาฟังลำดับที่สี่นั่นก็คือราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนั้นในเมื่อดาวพระ ศุกร์นั้นมีการโยกย้ายในครั้งนี้ก็จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนั้น มีการดึงดูดในด้านการเงิน เข้ามาหาคุณจะทำให้คุณมีรายได้ แต่ละเดือนนั้นมากขึ้นรวมถึงในด้านโชคลาภ ก็จะดีกว่าทุกเดือน เรามาดูลำดับที่สามก็คือราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงที่ดาวพระศุกร์นั้นมีการโยกย้ายในช่วงนั้น ก็จะส่งผลให้ชาวราศีสิงห์นั้น ได้รับผล ในการ การเงินความรัก ทั้งสองอย่างนี้ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในด้านการเงินไม่ว่า ดาวพระศุกร์นั้นจะย้ายก็ตาม ก็จะส่งผลดีให้กับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างยิ่ง การเงินก็จะมาพร้อมกับความรัก สองอย่างนี้ก็จะมาเกื้อหนุนกัน ในด้านโชคลาภก็ขอให้ ตัวท่านนั้น อย่าเพิ่งเสี่ยงมากนักเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไรในช่วงนี้ การงานการเงินนั้นก็พอได้แต่สำหรับโชคลาภนั้นก็ให้ท่านยับยั้งไว้ก่อนเพราะว่าในช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในด้านเสี่ยงโชคก็เช่นเดียวกันให้ท่านยับยั้งไว้ก่อน เรามาดูลำดับที่สองนั้นก็คือราศีกัน ชาวราศีกันนั้น การที่ดาวพระศุกร์ย้ายจะส่งผลให้ชาวราศีกันนั้น ได้รับอิทธิพลในด้านการเงินความรักและ การที่จะเดินทาง การที่ดาวพระศุกร์นั้นจะย้ายก็จะทำให้การเงินดีขึ้น เงินที่เคยนำไป ลงทุนนั้นก็จะกลับมาหาท่าน หรือได้คืน การเสี่ยงโชคก็จะมีบ้างแต่ก็ไม่มากนัก ในด้านความรักความสัมพันธ์ สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ ท่านอาจจะเจอคนรักใหม่ หรือคนที่เคยแอบมองอยู่ อาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็เป็นได้ สำหรับลำดับที่หนึ่งนั้นก็เป็นราศีของพิจิก ชาวราศีพิจิกนั้นจะได้ผลกระทบกระเทือน ตอนที่ดาวพระศุกร์นั้นโยกย้าย ในครั้งนี้ <coughs> และจะโดดเด่น ในเรื่องการเงินการงาน ชาวราศีพิจิกการเงินนั้นจะคล่องตัว จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดี รวมถึงการงาน ก็จะรุ่งเรืองจะทำอะไรก็จะมีคนคอยสนับสนุน ในข้อที่เสีย ก็คือท่านจะมีรายจ่ายมากอยู่ อาจจะใช้จ่ายในครัวเรือน และอาจจะมีคนข้างเคียงมาขอหยิบขอยืม หรืออาจจะมีการจ่าย อย่างฟุ่มเฟือย ก็ขอให้ คอยระมัดระวังในการใช้จ่ายกันบ้าง ท่านฟังกันแล้วสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ก็ขอให้ท่านกดติดตามไว้ เราจะได้มาพบกันใหม่อีกเช่นเคย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ